สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ยังคงมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวตามเรดาร์สภาพอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนืออีสานตอนบนบริเวณทางอีสานตอนล่างในบางพื้นที่แถวทางโคราชบุรีรัมย์ทางสุรินทร์แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกตั้งแต่แถวบริเวณทางชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดนะครับมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวนะครับบริเวณทางภาคกลางถือว่าค่อนข้างน้อยภาคใต้ครับตั้งแต่แถวทางประจวบคีรีขันธ์ลงไปก็จะเป็นฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวนะครับแล้วก็จะไปหนาแน่นแถวบริเวณทางตอนล่างตั้งแต่ทางสงขลาหาดใหญ่ลงไปถึงบริเวณทางปัตตานียะลาและก็นราธิวาสสภาพอากาศในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางทางทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยประกอบกับอีกมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางเวียดนามตอนบนส่งผลกระทบทำให้บริเวณทางประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็ฝนตกหนักในบางแห่งทางภาคเหนือทางบริเวณภาคตะวันออกบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณทางภาคอีสานตอนบนจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากนั้นพอเราเคลื่อนดูต่อไปจับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ เจ็ด ถึงช่วงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางเข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยประกอบกับความกดอากาศต่ำปกคลุมทางเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ แปด ถึงช่วงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยจึงส่งผลทำให้ประเทศไทยปริมาณของฝนจะลดลงเล็กน้อยสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรพยากรณ์อากาศในแต่ละภาคบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่จังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์และทางเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และทางสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และทางสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง และกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจน ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ